ใช่เราแค่สามเองเหรอเนี่ย
สามพอไปไม่ต้องไปยืนมาหลังเลยพี่พี่ดิ พี่ปั๊บพี่ปั๊บแล้ว มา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  มามาซ้ายเลย ไปใจลงไปเอาบอลก่อน
เราก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ ที่มานะครับ
ได้คนเดียวพี่มาพี่มา
มาแล้วเราก็พยายามอยากให้ได้เล่นทุกคนนะครับ เราขอบคุณห้าสิบนะครับพอได้สองเพิ่มนะครับ ห้า
วางเลยวางเลย ผมไม่รับเดี๋ยวเสร็จ
เดี๋ยวเสื้อนะครับช่วยเอามาคือที่เดิมแล้วก็ติ๊กชื่อตัวเองนะครับ ที่เราคุยกันนะครับก็
ง่ายนะครับง่ายง่ายไปไป วัดวัดวัด วัดไปวิ่งแล้ว
ไปไปจอด
เป็นเสื้อกลางนะครับเสื้อกลาง เสื้อสี
ไปเลยโจ้
พี่ได้พี่ได้พี่โจ พี่โจ
เดี๋ยว ไปเลย
เออเดียว
บอลก่อนเลย
ได้ครับได้ได้ได้
ได้พี่ได้ได้
วัดวัดวัด เยี่ยม เลยเลยเลย
จริงให้เพื่อนส่งง่ายหน่อย
ให้เขาวิ่งเยอะเลยเว้ย
รถรถเดี๋ยวรถ
ได้ซ้าย
ด้วยด้วย
มีคนรับได้ผมเจอ
ว่างแล้วเปล่า ว่างแล้ว
ติดลูก
เดียวมันเตะ ระวังกันมาแล้วกัน
ลงมาด้วยลงมาด้วย ครับ
มามา
ง่ายง่าย สนสน
เยี่ยมมากเลย
เฮ้ยเราไม่ถึง
เยี่ยมมา
ใกล้ใกล้ใกล้
ไปมา
จอดตอนหลังนะของไว้จอดของไว้ตรงนั้นแหละ ของไว้
โคตรชอบเลย
สวย
ไปไป
วิ่งตามเข้ามาไม่วิ่งหนีบอลทำไมกันนะ บอลอย่างเงี้ยวิ่งตามเขาไปดิ อย่าไปวิ่งหนีบอลดิ
กลางหน่อยกลาง เช็ด ได้ยังไง เฉยเฉย พี่เชยพี่เชย ได้นะหน่อย ได้ โอเคได้ไม่ได้ไม่ได้
ครับครับด้วย
แถวท้าย
จอดเดินไปจอด
กลางเขาเยอะกว่าดูแถวท้ายกลางเขาเยอะกว่า
หมดไม่เจหมด ตามมาตามมา เอา จับตายแล้วนอนยงคอแล้วยงจับนะ เย็นขึ้นเลย
ช้าพี่เหลือไม่ต้องไปตัวบอล
เร็วมาดิเร็ว
ไปแล้ว เหลือไม่ต้องไปไล่ตัวบอลดิ ไปหลุดเลยตำแหน่งมันหลุดเลย
ป๋าบอลดูลายนะป๋าป๋าดูลายนะโอเค ยาวเลยพี่ซ้ายยาวเลยซ้ายยาว
พี่ พี่
เราเราเล่น
หลังด้วยหลังด้วย
เข้าเลยครับเข้าเลยตรงนั้นเข้าเลย ไม่เป็นไรพี่รัฐเข้าไปเลยผมอยู่นี่ พี่เหรอครับ เร็วเร็วเร็ว เร็ว มาดิ ให้กลางๆไป เล่นได้เล่นได้ หน้าตรงนั้นน่ะแหลมเดินไปด้วยนะครับ ให้ไปเลยให้เพื่อนไป ให้เพื่อนไปแล้วเราเราวิ่งตัดเข้าไปใน
นอนหลังนอนเหลือวิ่งไป
บอลต้องอย่างนั้น
เหลือวิ่งไป
โอ้ย เจ็บไปเจ็บไป ได้พี่จอน
พี่ยี่สิบเก้าครับ พี่ยี่สิบเก้าครับพี่ยี่สิบเก้าครับพี่แบ็คขวาครับพี่แบ็คขวา พี่แบ็คขวาครับ พี่แบ็คขวาครับ พี่แบ็คขวาครับ
ได้ได้แม่นแม่น
ขวาพี่นะ
คนเดียวพลิกเลยจับ
พี่ชัยไปเลย ไปล้ำไปเลย
หน่อยเว้ยเพื่อน เจอรถหนึ่งเจอเจอรถเจอเดินชมมาคนชมมาคนนึงอ่ะ
โอ้ จอนี่ ขวาพี่ขวาพี่ขวา ไปไป
เดียว ได้ไม่ได้
นะระวังหลังสอนนะเดินพี่จอนเดินเลยเดินเลยเดินดิเดิน
หลังหน้าพี่ข้างนะพี่โอเคไม่ได้
จอด
ตั้งใหม่พี่ เฮ้ยแถวสองครับเติม
พี่ไม่ได้ครบแล้ว
บอลยาวๆเฮ้ยเอาไปเอาไปดักหน้า
เอ้า
ก็ดีนะ
ตั้งก่อนตั้งก่อน
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวได้เจอนะ เจอนะ
นนท์ ถึงนี้แล้ว เเลยไปดูกันเลยจอดไปเลยไปเลยไป
ที่มงเก็บเก่าเงียบโอ้โหน้ำหาแล้ว
จอด
จะหมดเวลา
เอาละแบ่งกันแค่นี้ก็ถือว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็ได้เล่นอีก ผมมีทุกวันเลยผมก็ถนอม พรุ่งนี้มีที่สมาคมอ่ะ เสาร์ โป่ง
ได้ป่ะได้ป่ะ
จันทร์คนที่ห้าจันทร์คนที่ห้า โอ้ยโอ้ย
ไปหมดไปหมดแค่นั้นอ่ะ แล้วเว้ย ไปหาตัวนึงแค่พี่ไล่ไปเลยครับตลอดตลอด มา หลังนั้นนน
ระวังกันนะป๋าระวัง
พี่โจ
ระวังระวังระวัง
ไปนนเฮ้ยอะไรไม่วะ
ขวาพี่ขวาพี่
เดินเดิน
ขวาพี่
โจเดินเลยเดินเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รับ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 
นนสั่งด้วยนนหลังนะข้างหลังนะด้วยนน หนึ่งไปนนเดิน
พวด
เฮ้ย เฮ้ยหัว ไป มาโจโจช้าช้าช้าก่อนช้าก่อน ทนพร้อมเลยพี่ทน
เฉยออกมาพี่เฉยเลย เออ
เราต้องได้หนึ่งปีหน้าเนาะ
ไปเลย
ไปเพื่อนโดนลิงนะครับจะบอกให้เจ๊เจ๊
หน่อยอ่ะ
ระวัง ต่อต่อต่อ
เอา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 สิเอาดิไปที่ ให้มาดิให้มาดิ
เรียกมา
ไป
บอลลิงเลยป๋าเล่นเลย เฉยอ่ะเฉยอ่ะ
มามามา
โจได้โจได้โจเล่นใกล้ๆโจเล่นใกล้ๆคนนึงแล้วก็ปิดเนี่ยเนี่ย
บอลเล่นง่าย นี่แล้วอ่ะอย่าช้าดิ
ระวังมือระวังมือป๋าระวังมือหยุดหยุด
ไประ
วังการระวังการ
เอาเล่นเล่นเลยเล่นเลยไปพี่จอดไปพี่จอดไม่เอาไปเลยไปตัวพี่จอดหาตัวพี่จอดไปดูดูดิ
จอดมาจอดมา
ไม่เป็นไร
ได้ แม่ก็ไม่ออกขึ้นมาหน่อยแต่อย่างนี้เสร็จ
มานนท์ขยับมานนท์ยื่นมา
จะเตะบอลทิ้งอย่างเดียว
เดี๋ยวไปดูแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โยนแล้ว
เอ๊บ
โอ้ โคนที่เดียวแล้วพี่ก้น พี่ก้นจับบอล
ระวังกันนะระวังกันนะระวังกันนะ ระวังนะ
โจกล้าเล่นพี่กล้าเลือกเลย โจมาโจมาโจมา
สายละสี่ทีม ร่วมแบบ
โก้
จอดไม่ต้องมาพี่จอดซ้ายมี กลับไป
ระวังหลัง เช็คด้วยพี่ป้าเช็คด้วยแพ็คดูตำแหน่งเซ็นเตอร์ด้วย
ไปเองไปเองไปเอง
โอเควิ่งไปไปช่วยพี่จอนด้วยเดินเลยพี่จอนเดิน
ไปพุ่งเลยครับพุ่งเลยพุ่งเลย
ไม่เป็นไรพี่ นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว
เก็บไป
เฉยเลย
แค่นี้พี่เล่นแค่นี้โอเค
โชด
แล้ว โดน
พี่รักเข้าก่อนเร็ว
โดน
ใช่บอลไม่ใช่
จะบอลลงจังหวะแรกได้สวยเลยพี่ บอลมันโด่งจัด
ผมได้ลูกแล้ว
เล่นเล่นเล่น
เอาเลยโจ้
ประตู
โอ้ โอ้ ได้ไหมเร็ว เร็วเร็ว
เราเตรียมนะพี่ตัดหลังนะพี่
ไม่อ่านไม่อ่าน
เซ็นเตอร์ด้วยเซ็นเตอร์ด้วย
ไม่เป็นไรพี่
หลัง ตั้งขวาสอด
เหลิม
Happy birthday
เออ
ไม่เป็นไรปึ๊บ
ใหญ่ที่เราอยู่ไม่วิ่ง
จอนเล่นพี่
ย้อนมาย้อนไวเลยมามาพี่วะไวไว
ไปเลย
บังเอิญมันเปิดมันไม่ได้เหมือนเปิดตองนะ
อ้าวพี่เอาเลย พี่ เลยเร็วแทนผมเลยเร็ว พี่ชานเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เอา
เล็กลงไปยัง เอาเปล่า ไป ฮะไป แทนจอร์จก็ได้ไปเร็ว
โจโจไปยืนกลางเลยโจ โจลงมาตากลางรับเลย
ไปซะตามไป
รถวิ่งรถวิ่ง
อ่าเดี๋ยวพี่กูจัดการ
โอเคโอเคพี่จอยเดี๋ยวยืนเช็คกับตัวเซนเตอร์เช็คกันโน้นอ่ะ
ไปใหม่ครับไปใหม่ โอเคพี่พอพอพอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนเดียวคนเดียวหลังก่อนนะหลังก่อนนะ
ขยับไปหน่อยเว้ยโจ
ได้ขึ้นมา
โอ้ย หนีได้ของก่อนเลย
พี่หมีใจเย็นพี่หมี หมีผมนี่
มาเลยมาเลย
เยี่ยมเลยครับผมบอกผมบอกไม่ใช่ไฟนี่ไม่เข้าตา ไกลมาไม่เข้าตา